สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้น้องนัทก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งโรงเรียนน้องนัท หรือว่าน้องนัทสิไปรีวิวโรงเรียนน้องนัทให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า กะไปกันเลยพี่น้อง เดินทางไปเด้อจ้า นี่ก็ฮอดโรงเรียนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่น้องนัทก็จอดรถไว้อยู่นี่ คนกะเริ่มมาโรงเรียน เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์แล้วก็สิได้รวมธง แล้วมันก็สิเป็นห้อง ข้างนั้นก็เป็นห้อง ม.7 ข้างนั้นแล้วก็ นี่ก็ฮอดโรงเรียนอันน้องนัทเลยเด้อจ้า หลังจากรวมธงแล้ว แล้วก็เขาก็เข้าห้องเบิดแล้วพี่น้องจ้า นี่ก็เป็นห้องของน้องนัทอยู่นี่ แล้วก็เป็นทางเข้า นี่ก็เป็นห้องของน้องนัท นี่เลย โต๊ะน้องนัทนั่งก็นั่งทางหน้าเลยพี่น้องเอ้ย ยังแซวกันเพราะว่าอาจารย์มาขึ้นห้อง นี่ก็เป็นห้อง นี่ก็ 33 มันบ่มี 33 เนาะพี่น้องเอ้ย น้องนัทอยู่ห้อง 33 เด้อจ้า นี่ก็เป็นมีแถว ม.3 สามห้อง นี่ก็มี ม.4 นำห้องหนึ่ง นี่ก็เป็นชั้น ม.1 เด้อจ้า นี่ ส่วนแล้วก็เป็นชั้น ม.4 นี่ก็เป็นทางลงฮ้าน นี่ก็เป็นห้องน้องนัทเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็อาจารย์มาเข้าห้องก็เล่นกัน แถวน้องนัทก็นั่งแถวที่ 1 พุ้นแหละพี่น้อง ก็เป็นโต๊ะอาจารย์ แถวน้องนัทเป็นแถวที่ 1 พุ้นเด้อพี่น้อง โตมีคนนั่งสองคนพุ้นแหละ <laughs> น้องนัทอยากนั่งข้างหน้า เพราะว่านั่งข้างหลังมันจักเฮียนบ่เก่ง ก็อยากแซวหน่อยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง อันของน้องนัทบ่ได้เฮียน แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า น้องนัทก็กินข้าวแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เข้า อันตอนชั่วโมงที่ 1 ค่ะ อาจารย์เข้าก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้า ทางนั้นก็เขาสิเป็นนั่งหลิ้นเป็นจุ่มไผจุ่มมันหั้นแหละพี่น้อง อันหมู่น้องนัทหายังบ่ได้ออกมา เพราะว่าเพิ่นเฮียนคนละห้องกับน้องนัทหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ม.2 มีฮอด 223 อยู่นี่มันก็สิมีสามห้อง 21 22 23 แล้วก็ 31 32 33 แล้วก็ 11 12 13 เด้อจ้า แล้วก็ ม.4 ฮอด ม.5 ม.6 ม.7 พุ้นแหละพี่น้อง แล้วก็สิพากันลงฮ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กน้อย ม.1 เนาะ เสังภาคเฮียนที่ 1 เดือนนี้หาพี่น้อง น้องนัทได้ที่ 1 ห้องน้องนัทมีได้ที่ 1 สี่คน แล้วน้องนัทก็ได้หนึ่งในนั้นก็ดีใจหลาย ได้ที่ 1 น้องนัทก็ดีใจหลายพี่น้อง ก็ภูมิใจในตัวเอง <laughs> หมู่น้องนัทก็หยอกอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ ອັນນີ້ບັດນີ້ເລີກຫຼິ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍເຂົາກໍເຂົ້າຫ້ອງໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງນັດມາລົງກິລາເດີຈ້າ. ນີ້ນ້ອງນັດກໍຊິໄປປ່ຽນເສື້ອເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ນ້ອງນັດໄດ້ ອາຈານເພິ່ນຊິພາໄປ ຊິແລ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແລ່ນ 100 ແມັດ ແລ່ນແຂ່ງກັນຫັ້ນແຫຼະຈ້າ. ດຽວໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ຊິໄປປ່ຽນເຄື່ອງ. ຈະປ່ຽນເຄື່ອງມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີຈ້າ. ບັດນີ້ຊິລົງແລ່ນ ລົງກິລາພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເປັນລົງພາລະ ຢູ່ໄທກໍເອີ້ນເປັນລົງພາລະ. ນີ້ກະຢູ່ເດີ່ນຈ້າ. ເປັນປະຕູທາງອອກ ນີ້ກະທາງໄປສະຫວັນນະເຂດ ກັບໝູ່ນ້ອງນັດ ລົງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກິລາກັນ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີຈ້າ ຖ້າເຮັດຜິດພາດປະການໃດກະ ນີ້ເດ້ ນີ້ ຂ້າງນັ້ນກະຊິ ທາງໜ້ານະກະເປັນຫ້ອງການນະພີ່ນ້ອງ. ຊູມໃຫ້ເບິ່ງ ຫ້ອງການອາຈານ ນີ້ກະເປັນຫ້ອງການຄືກັນ ຕົວນັ້ນກະຫ້ອງການ ແລະນັ້ນກະເປັນຫ້ອງ ມ.7 ແລະນີ້ກະເປັນຫຼັກເສົາທຸງ ຫ້ອງ ມ.2 ແລ້ວກະຫ້ອງ ມ.1 ແລ້ວກະແຖວນັ້ນກະເປັນຫ້ອງນ້ອງນັດເດີຈ້າ. ເບິ່ງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງວ່າຊິໄດ້ນັ່ງ ເພິ່ນກະຫຼິ້ນຢູ່. ເປັນລົດຮັບຈ້າງ ກໍມາຈຸ້ມກັນຫຼາຍໆຄົນເລີຍ ຄົນຖ່າຍຮູບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄປຜູ້ຫ້ອງການທາງເທິງຜູ້ບັດນີ້. <laughs> ໝູ່ນ້ອງນັດກໍມາລວມແຖວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ. ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແລ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງນັດກະບໍ່ມີໃຜຖ່າຍໃຫ້ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຕອນແລ່ນ ຕອນຈັດແຖວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆຈ້າ. ນີ້ກໍເມືອເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເປັນຫ້ອງການຈ້າ. ຢາກໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ. ນີ້ກໍເປັນຫ້ອງ ມ.7 ຫ້ອງ ມ.7 ນີ້ກໍເປັນຮ້ານ ລົງຮ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະຈັກໜ້ອຍນ້ອຍກໍຊິຮອດຍາມເມືອແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບັດນີ້ກະຊິໄດ້ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງນັດ TKS ເດີຈ້າ. ບາຍບາຍ. ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງນັດ TKS ເດີຈ້າ. ຣີວິວໂຮງຮຽນມາກະສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.